ท่านผู้ฟังคะ เครื่องตรึงจิตและเครื่องผูกพันจิตเนี่ยค่ะ เป็นอุปสรรคในการประกอบความเพียรเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง แล้วสองประการนี้จะมีอะไรบ้าง และเป็นอุปสรรคอย่างไร มาดูคำตอบจากพระศาสดาของพวกเรากันค่ะว่าท่านแสดงไว้อย่างไรค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดยังละเครื่องตรึงจิตห้าอย่างไม่ได้ ยังตัดเครื่องผูกพันจิตห้าอย่างไม่ได้ ภิกษุนั้นหนอจะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้นั้นเป็นไปไม่ได้ การแรกนะคะเป็นเรื่องของเครื่องตรึงจิตก่อนค่ะ พระศาสดาแสดงไว้ว่า ภิกษุในกรณีนี้ยังสงสัยเคลือบแคลง ไม่ปรงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในพระศาสดา จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เครื่องตามประกอบเครื่องกระทำอย่างติดต่อไม่ขาดสาย คือไม่เป็นไปเพื่อสัมมาวายามะ อย่างนี้แลเครื่องตรึงจิตอย่างที่หนึ่ง ที่เธอนั้นยังละไม่ได้ ประการต่อมาค่ะ ภิกษุยังสงสัยเคลือบแคลงไม่ปรงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในพระธรรม จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เครื่องกระทำอย่างติดต่อไม่ขาดสาย อย่างนี้แลเครื่องตรึงจิตอย่างที่สองที่เธอนั้นยังละไม่ได้ สามค่ะ ภิกษุยังสงสัยเคลือบแคลงไม่ปรงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในพระสงฆ์ จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส คือไม่เป็นไปเพื่อสัมมาวายามะ อย่างนี้แลเครื่องตรึงจิตอย่างที่สามที่เธอนั้นยังละไม่ได้ การต่อมาค่ะภิกษุยังสงสัยเคลือบแคลงไม่ปรงใจเชื่อ ไม่เลื่อมใสในสิกขา จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส ไม่เป็นไปเพื่อสัมมาวายามะ อย่างนี้แลเครื่องตรึงจิตอย่างที่สี่ที่เธอนั้นยังละไม่ได้ การสุดท้ายค่ะ ภิกษุยังเป็นผู้โกรธกรุ่นอยู่ในเพื่อนสัพพรหมจารีไม่ชอบใจ มีจิตอันโทสะกระทบแล้ว มีเครื่องตรึงจิตเกิดแล้ว จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เครื่องกระทำอย่างติดต่อไม่ขาดสาย คือไม่เป็นไปเพื่อสัมมาวายามะ อย่างนี้แลเครื่องตรึงจิตอย่างที่ห้าที่เธอนั้นยังละไม่ได้ และห้าประการเหล่านี้เองค่ะ คือเครื่องตรึงจิตของพวกเราไว้เป็นความจริงดังที่พระศาสดาตรัสไว้จริงๆค่ะ เป็นการยากใช่ไหมคะ ที่จะละพระศาสดาจึงเรียกว่าเครื่องตรึงจิต เมื่อทราบดังนี้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้เองเป็นอุปสรรค ก็ค่อยๆละออกไปค่ะ พระศาสดาจึงต้องให้เราเป็นผู้ฟังธรรมบ่อยๆต่อเนื่องเนืองนิดเพื่อเพิ่มความศรัทธาในพระศาสดาพระธรรมพระสงฆ์ในสิกขาบททั้งหลายรวมไปถึงต้องละความโกรธกรุ่นในเพื่อนซึ่งเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันออกไปด้วยค่ะ จึงจะขจัดอุปสรรคของการทำความเพียรออกไปได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของเครื่องผูกพันจิตซึ่งพระศาสดาก็ได้ตรัสไว้อย่างละเอียดเช่นเดียวกันค่ะว่า ภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ ไม่ปราศจากฉันทะไม่ปราศจากความรักไม่ปราศจากความกระหาย ไม่ปราศจากความเร่าร้อนไม่ปราศจากตัณหาในกามจิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลส เครื่องกระทำอย่างติดต่อไม่ขาดสายอย่างนี้แลเป็นเครื่องผูกพันจิตอย่างที่หนึ่งที่เธอนั้นยังตัดขาดไม่ได้ประการต่อมานะคะภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะ ฉันทะความรักความกระหายความเร่าร้อนและตัณหาในกายจิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสเครื่องประกอบเครื่องกระทำอย่างติดต่อไม่ขาดสายอย่างนี้แลเป็นเครื่องผูกพันจิตอย่างที่สองที่เธอนั้นยังตัดขาดไม่ได้ ประการที่สามค่ะภิกษุเป็นผู้ไม่ปราศจากราคะฉันทะความรักความกระหายความเร่าร้อนและตัณหาในรูปจิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสคือไม่เป็นไปเพื่อสัมมาวายามะอย่างนี้แลเป็นเครื่องผูกพันจิตอย่างที่สามที่เธอนั้นยังตัดขาดไม่ได้ ลำดับต่อมาค่ะ ภิกษุฉันอาหารอิ่มท้องแล้วตามประกอบความสุขในการนอนสุขในการเอนสุขในการซบเซาอยู่จิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสคือไม่เป็นไปเพื่อสัมมาวายามะอย่างนี้แลเป็นเครื่องผูกพันจิตอย่างที่สี่ที่เธอนั้นยังตัดขาดไม่ได้ ประการสุดท้ายค่ะภิกษุประพฤติพรหมจรรย์โดยหวังเข้าสู่เทพนิกายพวกใดพวกหนึ่งว่า ด้วยศีลนี้วัดนี้ตบะนี้พรหมจรรย์นี้เราจะเป็นเทพเจ้าหรือเป็นเทพยดาอย่างใดอย่างหนึ่งจิตของภิกษุนั้นย่อมไม่น้อมไปเพื่อความเพียรเครื่องเผากิเลสคือไม่เป็นไปเพื่อสัมมาวายามะอย่างนี้แลเป็นเครื่องผูกพันจิตอย่างที่ห้าที่เธอนั้นยังตัดขาดไม่ได้ และสิ่งเหล่านี้เองค่ะเป็นเครื่องผูกจิตที่เป็นอุปสรรคต่อความเพียรของพวกเรา ซึ่งก็มีผลมากทีเดียวค่ะ พระศาสดาจึงใช้ชื่อว่าเครื่องผูกพันจิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่ปราศจากราคะ ฉันทะ ความรัก ความกระหายและตัณหาในกาม ในกาย ในรูป หรือแม้กระทั่งความสุขในการเอนกายหลังจากฉันอาหาร และมีความหวังว่าจะเป็นเทพนิกายพวกใดพวกหนึ่ง เพื่อไปเสวยสุขในภพนั้นๆ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ผูกพันจิตเอาไว้ไม่ให้เร่งรีบทำความเพียรจริงๆค่ะ ดังนั้นเมื่อพวกเราทราบดังนี้แล้ว ก็สละออกซึ่งเครื่องผูกพันจิตด้วยการตั้งสติไว้ที่กายเวทนาจิตธรรม อย่างต่อเนื่องเนืองนิด ไม่เพลินพอใจอยู่กับเครื่องผูกจิตเหล่านี้ค่ะ ก็จะสามารถทำความเพียรเผากิเลสต่อไปได้ ท้ายนะคะ พระศาสดาก็ทรงสรุปไว้ดังนี้ค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดยังละเครื่องตรึงจิตห้าอย่างเหล่านี้ไม่ได้ ยังตัดเครื่องผูกพันจิตห้าอย่างเหล่านี้ไม่ได้แล้ว ภิกษุนั้นหนอจะถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้นั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย